โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยละกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอการโหลดติดตั้งแอปพลิเคชัน Octopus เบื้องต้น ก็ในการโหลดนะครับจะเป็นเวอร์ชันฟรี ในส่วนของหน้าจอนะครับที่ผมเอาขึ้นมามันจะมี สอง แอปในส่วนของ Play Store นะครับแล้วก็ Play Game มันมีความสัมพันธ์กันยังไงกับแอป Octopus เดี๋ยวเราทำการโหลดก่อนนะครับเบื้องต้นเข้าไปที่ Play Store ก่อนนะครับเมื่อกดเข้ามาที่ Play Store ให้เราสังเกต ตรงนี้คือจะเป็นชื่อที่อยู่อีเมลของเรา ถ้าเกิดว่าเรามีการจ่ายตังค์หรือซื้อแพ็กเกจเพิ่มให้เราจำอีเมลตรงนี้ไว้ โอเค เดี๋ยวเราค้นหาแอปพลิเคชันกันเลย ผมก็พิมพ์ไว้แล้วเป็น Octopus กดเข้าไปนะครับ มาถึงตรงนี้ก็ทำการติดตั้ง ก็รอสักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จ มันก็จะมาที่ตรวจสอบสแกนไวรัสของตัวแอป ถ้าเกิดว่าใครที่โหลดแอปพลิเคชันเถื่อน ไม่ว่าจะเป็นแอปอื่นหรือเกมอื่นที่โหลดมาแล้วตรงนี้นะครับ มันขึ้นว่าไม่ปลอดภัย ให้ลบแอปทิ้งทันทีนะครับ เนื่องจากว่ามันจะขโมยข้อมูลหรือจะโดนแฮ็กข้อมูลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ข้อมูลต่างๆนะครับที่สามารถดักได้โดยแฮกเกอร์ ตรงนี้ก็ระบาดหนักนะครับ อยากให้ระวังกันด้วย จากนั้นเราก็พับหน้าจอลงนะครับ แล้วก็สไลด์ออกไปเลย โอเค เมื่อเราได้ในส่วนของแอปพลิเคชัน Octopus มาแล้วให้เราเปิดเข้าไปนะครับ กดอนุญาต เวอร์ชันจะเป็น หกจุดศูนย์ Android สิบเอ็ด Support แต่ว่า Android สิบเอ็ด ลงมาก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ถึง เจ็ดถึงแปด น่าจะใช้ได้อยู่ พอกดเข้ามานะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแถบเมนูในการเชื่อมต่อนะครับหากเรามีการเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดจอยนะครับ มันจะขึ้นโชว์ตรงนี้เป็นชื่ออุปกรณ์ ในส่วนนี้ Panda Gamepad Pro นะครับ ตัวนี้จะใช้จอยอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเรากดตัวนี้มันจะไปโหลดอีกแอปหนึ่งนะครับ ก็คือแอป Panda นั่นเอง จากนั้นเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเกมของฉันนะครับ เกมของฉันคือเกมที่มีอยู่ในเครื่องของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วพอเราโหลดแอปพลิเคชันขึ้นมา ตัวแอปมันก็จะดึงเข้ามาเลย พับ จี เล่นไม่ได้นะครับ ในส่วนของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าจะเล่นต้องทำการแก้ไขหรือ fix เป็นแอปพลิเคชันตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็คือตัวนี้ ในส่วนแอปพลิเคชันตัวนี้ที่เราจะใช้งาน เราก็ต้องมาดูอีเมลตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไป มาที่การตั้งค่ามันจะมีอีเมลของเราอยู่นะครับ ตรงนี้ให้เราจำอีเมลตรงนี้ไว้นะครับ หากเราจะทำการล็อกอินเข้าใช้งาน Octopus มาด้านนอก กดเข้า Octopus อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเรากดทำการ fix มันจะเด้งไปที่หน้าซื้อหรือหน้าปลดล็อก ไม่แน่ใจว่า เก้าสิบ บาทแล้วหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ อีก step หนึ่ง การเพิ่มเกมเข้ามานะครับ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ค้นหาในส่วนของเกม ผมกดเพิ่มเข้าไปแล้วกันนะ โอเค อาร์ โอ วี ผมเข้ามาแล้ว แต่ว่า อาร์ โอ วี นะ พับ จี Call of Duty ไม่สามารถเล่นได้ เนื่องจากว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ไม่รองรับนะครับในฟีเจอร์ตรงนี้เมื่อเราทำการกดที่ใดที่หนึ่ง มันจะเด้งไปที่หน้า Play Store นะครับ มันก็จะมีแอปแอปที่เหมือนกันแต่ว่าเป็น Panda Gamepad แล้วก็ Panda Mouse Pro ผมใช้ตัว Panda Mouse Pro อยู่ ใครที่อยากจะเล่น พับ จี Call of Duty หรือแม้กระทั่ง Free Fire ครับ สามารถใช้งานได้เลย ราคาไม่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ฉันนะครับตรงนี้ โอเค เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ การจัดการเกมนะฮะ อันนี้ลองกดเข้าไปดูนะ ก็จะมีการทำแผ่นคีย์นะประเภทอะไร จะเป็นการเปิดปิดในการใช้งาน พอเรากด add เกมเข้ามามันก็จะเปิดให้เราอยู่แล้ว เรามาดูตรงการสอบเทียบแผ่นเกมนะ ตรงนี้คือ test ในส่วนของจอยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีจอยก็ลองเอามา test ดูนะ เนี่ยฮะ กดเข้าไปแล้วลองหมุนดูนะว่าใช้งานได้ไหม แต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องสนใจสำหรับคนที่ใช้จอยเท่านั้นก็กดออกไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นสถานที่ตั้งฟอร์ม ตรงนี้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูที่เกี่ยวกับ ก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้จะเป็นเวอร์ชันหกจุดหนึ่งจุดสี่ แล้ว ต่อไปก็จะเป็นอัตรานะครับ อัตราก็คือการใช้งานหรือความชอบของคนที่โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาใช้ แล้วก็ต่อไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะโหลดมาใช้งาน จะมีบางฟังก์ชันที่ต้องใช้ตังเพื่อปลดล็อกนะครับ แต่ก่อนผมทำการปลดล็อกแค่ สามสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าราคามันขึ้นนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจ่ายตังค์นะครับ เรามาดูแบบ basic นะฮะ มีอะไรบ้างนะในส่วนของแบบ basic นะครับ เป็นการอัปเดตพื้นฐาน เก้าสิบ บาท แล้วก็ในส่วนของแบบ Pro นะครับ แบบ Pro ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท จะมีฟังก์ชันขึ้นมาเยอะหน่อย จะมี Swipe Under Key แต่ผมไม่รู้ว่ามันเล่นกับเกมที่เล่นไม่ได้ได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อแบบ Pro ไปแล้ว เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยซื้อเหมือนกัน โอเคนะครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้ให้เรากดกลับไปที่หน้าแรกสำหรับใครที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ Octopus ก่อนนะครับ เพื่อจะทดสอบในส่วนของมือถือของท่านว่ามันใช้เมาส์คีย์บอร์ดจอยได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อตัว Panda นะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บาท ถ้าเราไปซื้อเลยนะครับ แล้วมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเสียตังค์ไปเปล่าๆ ในส่วนของ Octopus ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาก็อย่าเพิ่งไปจ่ายตังค์นะครับ ให้เราทำการโหลดเกม Free Fire มา แล้วก็ทำการ test ดูก่อนว่ามันใช้งานกับ Free Fire ได้ไหมนะครับ ถ้ามันใช้ไม่ได้ เราก็อย่าไปโหลดแอปพลิเคชันตัวอื่น เนื่องจากว่าโทรศัพท์ของเรามันไม่รองรับจริงๆ โอเค เมื่อเรากด Free Fire นะครับขึ้นมาแล้วก็กดอนุญาตไป ถ้าเป็น Redmi Note แปด นะครับ มันจะเด้งเข้ามาที่เปิดหน้าต่าง Pop up นะครับแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะเป็นแค่การรันทับหน้าจอไปเฉยๆนะผมผมก็จะทำการเปิดนะฮะตรงสีแดงนะครับเปิดให้หมดเลย จากนั้นกดกลับไปนะฮะ โอเค กดเข้าเกมอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของแบบฟรีนะครับ มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาให้ แต่ว่าถ้าใครเสียตังค์แล้วกดเข้าเกมมันก็จะเข้าเกมให้เลยนะครับ จากนั้นก็กด continue play with Octopus นะฮะ มาถึงตรงนี้มันจะมีแบบนี้นะ แบบที่เราแบบที่ผมกดไปตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น เก้าสิบ บาทนะครับ แบบพื้นฐาน ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ แต่ว่า Free Fire มันสามารถเล่นได้เลยนะแบบฟรี กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปนะครับ ไม่สนใจข้างล่างนะครับ ล่างสุดเลย จากนั้นนะครับแอปจะเด้งมาที่หน้านี้ขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ ให้เรากดตกลงไป อันนี้จะเป็นข้อมูลของเกมนะครับ ตัวนี้ก็กดยืนยันไปเช่นกัน จากนั้นก็กดอนุญาตนะครับ โอเค เมื่อเราทำการอัปเดตเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ ผมไม่ได้ต่อเมาส์นะครับ ก็เลยไม่มีเมาส์ให้ดู แต่ว่าโทรศัพท์มือถือผมมันสามารถเล่นได้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ เรานะครับเช็คก่อนที่จะเล่นนะครับ เรามากดที่รูปตาก่อน ขั้นแรกเราก็คลิกเครื่องหมายถูกเพื่อไม่ให้มันโชว์อีกก็กด I know นะครับ จากนั้นเรามาดูหน้าตาของแอปพลิเคชัน เมื่อทำการเปิดขึ้นมา มันก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบคีย์บอร์ดให้เราเลย แต่ว่าถ้าใครจะเล่นแบบจอยก็สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ ก็เลือกเป็น gamepad แล้วก็กดกลับไป มันก็จะเป็นหน้าตาของอาฟังก์ชันจอยให้เรานะครับ แล้วส่วนคนที่จะเล่นแบบคีย์บอร์ดก็กดที่เดิมนะกดที่เดิมแล้วก็เลือกเป็นคีย์บอร์ด สามารถเพิ่มหรือแก้ไขฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ สมมุติเราจะเล่นเกมนี้เราจะใช้ keymap หนึ่งนะหรือจะไปเล่นเกมอื่นจะใช้ keymap สอง ก็ add เข้าไปตรงนี้ได้ กด add ขึ้นมาจะเห็นว่าเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะบังคับให้เราอัปเดตแบบ Pro นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเอง จากนั้นเมื่อเราเลือกเป็นคีย์บอร์ดแล้วนะครับเราก็กดพับลงไปสำหรับคนที่เข้ามาแล้วเมาส์มันกดคลิกขวาไม่ได้คลิกซ่อนเมาส์นะครับ กดไม่ได้ ให้เราลากปุ่มนี้ลงมานะครับ สังเกตว่าปุ่มนี้ถ้าเกิดว่าแตะออกนะคลิกขวามันจะไม่หายนะครับ ปุ่มนี้อยู่ตรงไหนเรามาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะแล้วก็เปิดอยู่นี่นะปุ่ม sync กดทีนึงนะครับมันก็จะมาแล้วก็ทำการลากมาไว้ตรงกลางนะครับ เมื่อกดซ้ายขวาเมาส์มันก็จะซ่อนไปเองนะครับ แล้วก็เมื่อกดเปิดเกมขึ้นมา เมาส์เราจะเป็นสีฟ้าอัตโนมัติ ถ้าใครไม่เป็นนะครับ แสดงว่ามือถือของเราไม่รองรับนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้ หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ของเรานะครับชำรุดสัญญาณมาไม่ครบอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วมากดเครื่องหมายบวกอีกทีหนึ่งนะมันก็จะมีหลาย ๆ ปุ่มของเราสามารถใช้ได้แค่นี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นแบบ Pro ให้เราทำการเติมตังค์เพื่อซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นแต่ถ้าใครไม่เล่นก็ใช้แค่ชุดนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมก็มีปุ่มคีย์อิสระนะครับ แล้วก็ compass นะครับ แล้วก็เป็นปุ่มยิงมันจะตั้งให้เป็นคลิกซ้ายอัตโนมัติ แล้วปุ่มซ่อนเมาส์นะครับก็จะเป็นปุ่มนี้โอเคพับเก็บลงไปนะครับ จากนั้นเราจะทำการซ่อนนะครับ ปุ่มพวกนี้ให้หมด เราทำยังไงให้เรามาที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับลงมาก็จะมีในส่วนของ bottom opacity นะให้เราทำการเลื่อนลงนะครับ เมาส์จะให้เร็วนะครับ หรือจะให้ slow ตรงนี้สามารถตั้งได้นะครับ choose mode shortcut จะให้เป็นแบบเมาส์หรือจะให้ตั้งเป็นปุ่มในคีย์บอร์ดก็ลองแตะดูนะ สามารถกดแล้วก็ตั้งเป็นปุ่มในคีย์บอร์ดได้ ถ้าไม่ตั้งก็กดกลับออกไปถ้าจะใช้เมาส์เหมือนเดิม โอเค จากนั้นกดเครื่องหมายถูก ปุ่มมันก็จะหายไปทั้งหมดเลยนะครับ เหลือแค่รูปตาที่ยังมองเห็นเป็นลางๆอยู่ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งานอยู่แล้ว โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้ Octopus มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือแอปตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดฟรีนะครับ มันจะไม่เซฟปุ่มให้ ปุ่มเมื่อกี้ที่เราตั้งค่าไปนะครับ เมื่อเราออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ มันก็จะให้เราตั้งค่าใหม่อีกเช่นเคยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะใช้แบบเต็มรูปแบบนะครับ ให้เช็คโทรศัพท์มือถือของตัวเองก่อนนะครับ ว่าสเปคเราสูงไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นไปแล้วกระตุกนะครับ เก้าสิบ บาทก็ถือว่าเป็นเงินนะครับ เงินช่วงนี้ก็หายาก ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นก็ตรวจเช็คโทรศัพท์มือถือของตัวเองให้ดีๆนะครับ Oppo Vivo Realme Samsung แล้วก็มือถือ ยี่ห้อที่ไม่ค่อยออกปรากฏในตลาดนะครับ พวกนี้ให้เราเช็คดีๆก่อนนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม การเช็คก็ให้เราโหลดแอปตัวนี้แหละครับมา แล้วก็ซื้ออุปกรณ์มา การซื้ออุปกรณ์ผมแนะนำให้ซื้อแบบ OTG แบบแยกนะครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่เข้าหนึ่งออกสาม บางทีมันใช้งานอ่าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นอุปกรณ์ราคาถูก มันอาจจะใช้ได้ครั้งแรก ครั้งต่อไปมันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะครับ ก็ให้เราเช็คดูให้ดีนะฮะก่อนที่จะซื้อดูรีวิวนะครับข้างล่าง ผมคิดว่าคนที่ไปซื้อแล้วก็มารีวิวเขาก็คงจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ ให้เราดูว่ามันมันดีมากกว่าไม่ดีไหมนะฮะ แล้วเราค่อยตัดสินใจซื้อแล้วกัน ในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ ถ้าเกิดว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ใช้งานได้ไม่ติดปัญหาอะไร เราจะสามารถใช้อ่า Panda Mouse Pro ได้นะครับ ซึ่งราคาใกล้เคียงกันเลย เก้าสิบ กับ เก้าสิบเอ็ด บาทเนี่ยมาดูนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ ใต้วิดีโอนี้ลิงก์ Facebook อยู่ทักแชทมาถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับอ่ะโอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ